สวัสดีครับท่านอาจารย์วรากรครับ
สวัสดีครับคุณมนตรีครับท่านฟังครับ วันนี้ที่ผมยกเรื่องปางช้างมาเนี่ยนะครับ
ก็ ครับ
ก็ให้เห็นว่ามันเป็น ผลพวงที่ใหญ่โตกว่าแค่ปางช้างนะครับปางช้างเป็นเพียงเรื่องหนึ่งที่จะสาวไปให้เห็นถึงต้นเหตุที่มันนำไปสู่เรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้คุณมนตรีครับตอนนี้เนี่ย
ครับ
<coughs> ปางช้างทั้งหลายเนี่ยซึ่งมีช้างอยู่ประมาณในประเทศไทยที่จับไว้นะครับ 3,800 ตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
ในปางช้างต่างๆโดยเฉพาะแถวเชียงใหม่แถวอยุธยากาญจนบุรีเนี่ยนะครับแถวแม่สาแถว แม่ริมนะครับแม่วางอะไรเงี้ยนะครับ ขณะนี้เนี่ยเมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยช้างเหล่านี้เนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นช้างที่เช่ามาจากทางอีสานนะครับ
อืมครับ
ทางสุรินทร์นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ซื้อมาไว้เองด้วยช้างตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับหลายแสนบาทเนี่ยถึงล้านบาทด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ก็ไม่มี นักท่องเที่ยวมาแล้วช้างตัวนึงกินอาหารประมาณหญ้าประมาณวันละ300 กิโลนะครับ
อืม
ก็ต้องกลับบ้านนะครับ ก็ต้องกลับบ้าน บางตัวก็อยู่ที่ในที่เก่าคราวนี้ปัญหามันก็คือว่าพอกลับไปแล้วมันไม่มีที่จะกินมันไม่มีหาหญ้าที่กินในวันละ300 กิโลนะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ
ครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วมนุษย์ก็เอาป่าไปตัดเป็นถนนบ้างไปเป็นบ้านคนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นช้างก็เดือดร้อนขณะนี้นะครับแล้วก็ในปางช้างเหล่านี้ก็อยู่ด้วยความลำบากนะครับเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ทีนี้ถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็น่าหวาดหวั่นต่อจำนวนช้างที่จะลดลงไปนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเรามีเป็นหมื่นตัวนะครับ60 ปีที่แล้วตอนนี้เนี่ย 3,800 ตัวที่สำรวจไล่ในที่ จับไว้เนี่ยนะครับไม่ใช่ช้างป่านะครับ มันก็จะหายไปนะครับทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นลักษณะ ถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่า อากาศเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงมากนะครับในรายงานล่าสุดนะฮะเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงของระดับโลกเนี่ยในปี 2021 เนี่ยฮะของ World Economic Forum เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ น่าอันตรายที่สุดเนี่ยนะครับ10อย่างแรกเนี่ย ต้นๆนี่ก็คือพวกอากาศที่รุนแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ความล้มเหลวของการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของ climate นะครับอากาศร้อนเนี่ยนะครับ climate change เนี่ยนะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายลงโดยมนุษย์นะครับ
ครับ
คราวนี้มันโยงมาหลายเรื่องด้วยกันอย่างแรกเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเรื่องช้างเนี่ยนะครับมันไม่มีหญ้าไม่มี ที่ที่อยู่ได้นะครับมันก็ออกมาอยู่กับคนนะครับ มันก็มีปัญหาเพราะไปแย่งชิง หญ้าที่คนจะกินด้วยแล้วเขาก็เอาไอ้ ยาฆ่าหญ้าบ้างนะครับ
อืม
ยาฆ่าแมลงไปช้างก็ กินเข้าไปนะก็เสียชีวิตก็มีนะครับช้างเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่เปราะบางนะครับ
ครับ
ตกเหวที่เดียวก็ตายนะครับ
อืม
และช้างนี่ก็มีโรคระบาดเยอะในประเทศไทยนะ ก่อนอายุ10 ปีเนี่ยอัตราการตายของลูกช้างนี่ค่อนข้างสูงในประเทศไทยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาที่มันต้องอยู่ร่วมกันนะครับมันอยู่ร่วมกันได้ยากในอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ย จากที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยเรื่องของอากาศเนี่ยนะครับรุนแรงต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ ช้างเนี่ยอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมฮะ
ทีนี้เมื่อช้างเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วที่มันรุนแรงกว่าช้างเนี่ยก็คือไอ้โรคภัยทั้งหลายเนี่ยนะครับ ไอ้โรคระบาดเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ยตัวที่มาระบาดในโควิดตอนนี้นะครับมันเป็นผลพวงมาจากอากาศนะครับมันเชื่อว่าเป็นอากาศแน่นอนเพราะว่า
ครับ
ไอ้พวกตระกูล โคโรนาเนี่ยมันมีอยู่เป็นร้อยนะครับมันอยู่เป็นร้อยร้อยตัวเลยอยู่ประมาณที่เป็น น่าจะมีศักยภาพที่เข้ามามีต่อมนุษย์เนี่ยขณะนี้เท่าที่นับได้ประมาณ7ตัวนะครับ
ครับ
มันเข้ามาได้ประมาณ3ตัวนะครับตัวแรกก็คือ
อืม
ซาร์แล้วก็เมอร์สนะฮะซาร์ก็จำได้กันดีประมาณปี 2004 นะครับแล้วก็เมอร์ตามมา 2012 นะครับเมอร์นี่ก็เกี่ยวกับพวกอูฐนะครับ ส่วนซาร์นี่ก็มาจากสัตว์ ตัวสัตว์นะครับคือมันอยู่ในตัวสัตว์ถึงกันแต่ว่าเมื่ออากาศ มันหายไปเนี่ยนะเมื่ออากาศมันร้อนนะครับภูมิอากาศมันเปลี่ยนไปไอ้วงจรของสัตว์ต่างๆก็เปลี่ยนไปนะครับไอ้เชื้อโรคที่มีอยู่ในสัตว์เนี่ยมันก็กลายพันธุ์นะครับ แล้วมันก็ติดจากสัตว์สู่สัตว์แล้วก็โดดเข้าสู่คนได้ถ้าคนมี การกินสัตว์ป่านะครับสัมผัสกับสัตว์ป่าสัมผัสกับมูลสัตว์ป่าต่างๆเนี่ย ไอ้เชื้อโรคต่างๆก็โดดเข้ามาสู่คนได้แล้วมันก็ติดต่อกันนะครับ
ครับ
อย่างโคโรนาไวรัสของเราเนี่ยก็ชื่อว่ามาจากสัตว์ป่านะครับที่โดดเข้ามาเนี่ยนะครับ อันนี้ที่น่ากลัวเนี่ยนะครับจากเรื่องอากาศเนี่ยก็คือว่ามันจะมี โรคระบาดเนี่ยอีกหลายโรคนะครับที่มีความเป็นไปได้นะครับผมไม่ได้พูดให้ตกใจนะแต่พูดถึงว่า
อือฮึ
ขณะนี้ก็มีวัคซีนที่ป้องกันกันนะครับแต่เขาก็พยายามที่จะ <coughs> ชี้ให้เห็นว่ามันมีโรคหลายโรคที่มันเกี่ยวพันกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับปลูกต้นไม้ไม่เอาขยะ สารเคมีไปทิ้งใช้กันมากเกินไปเนี่ยจนกระทั่งมันต้องใช้ที่ดินที่มันควรจะเป็นของธรรมชาติเนี่ยวงจรธรรมชาติมันขาดไปความดุลยภาพของธรรมชาติมันก็หายไปนะครับแล้วมันก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆที่เป็นลูกโซ่ตามมานะครับ
ครับ
อย่างเรื่องของโลกเนี่ยที่ตอนนี้ที่พูดกันเนี่ยนะครับก็คือว่า อันนี้ของ WHO นะครับที่เขียนไว้นะครับ ก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับที่ไอ้เมอร์สเนี่ยนะครับหรือว่าไอ้ซาร์มันจะกลับมาอีกนะครับ
อือฮึ
คือซาร์เนี่ยอยู่ดีๆมันหายไปเมื่อปี 2004 นะครับหายไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วที่เป็นคราวที่แล้วนี่ก็มีอัตราการตายสูงด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าเมอร์สเนี่ยที่มันติดมาจากอูฐเนี่ยก็ไม่แน่ว่ามันจะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่นะครับแล้วก็เจ้าโคโรนาที่เป็นหนามแหลมเนี่ยที่ตัวที่ตั้ง 5-6 ตัวเนี่ยที่มันมีไอ้อีก 4-5 ตัวเนี่ยที่มีศักยภาพเนี่ยมันก็อาจจะมีกลับมาได้นะครับแต่ที่ผมเห็นเขาพูดกันแค่เขียนกันค่อนข้างมากเนี่ยก็คือไอ้โรคไอ้ที่เรียกว่านิพานะครับนิพาไวรัสเนี่ยนะ
อือฮึ
NIPAH นะฮะนิพาเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้นิพาเนี่ยมันเป็นญาติกันกับไอ้โรคอีโบลานะครับ
โอ้ครับ
คุณมนตรีฟังอีโบลาแล้วก็ขนลุกนะเพราะอีโบลาเนี่ย
ครับขนลุกครับครับ
มันเลือดมันออกตามผิวหนังแล้วมันตายเกือบทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในแอฟริกาแต่ว่าอีโบลาตอนนี้เนี่ยทำวัคซีนได้แล้วนะครับ
ครับ
ไอ้เจ้านิพาเนี่ยมันมาจาก อากาศเนี่ยไม่ต้องสงสัยเพราะว่าเชื่อว่าตัวเชื้อนิพาซึ่งมันระบาดอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ระบาดนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มาสู่ระดับโลกนั่นเองในอินเดียกับบังคลาเทศอยู่ใกล้กันนะครับแล้วก็ใน
ครับ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ที่มาเลเซียที่สิงคโปร์เนี่ยที่มีหลักฐานนะครับ บังคลาเทศอินเดียนะครับ นิปาเนี่ยมันอยู่ใน ค้างคาวแม่ไก่นะครับค้างคาวแม่ไก่ซึ่งค้างคาวมีพันกว่า
อืม ครับ
พันเนี่ยนะครับ 1,100 พันเนี่ยก็มีประมาณ 3,000 ที่กินเลือดนะครับส่วนที่เหลือก็กินผลไม้กินสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยในจำนวนเป็นร้อยๆพันเนี่ยก็มีค้างคาวแม่ไก่นะตัวใหญ่นะตัวเห็นนะครับที่เหมือนกับ บินได้เหมือนกับจิ้งจอกบินนะตัวเบ้อเร่อเทอเลยนะครับบ้านเราก็มีนะครับอยู่ในต้นไม้เนี่ยไอ้เจ้าเชื้อโรคเนี่ยนะครับไอ้ตัวไอ้นิพาไวรัสเนี่ยเข้าใจว่ามันอยู่
อืมครับ
ในค้างคาวนะครับแล้วก็ จับ มีคนตายไปแล้วนะครับแต่สามารถทำให้มันอยู่ในขอบเขตไม่ให้มันกระจายไปได้นะครับ
อืม
มันกระจายเฉพาะท้องถิ่นนะมันระบาดขึ้นมาเป็นครั้งๆเรื่องธรรมดาแต่ว่า ไม่ให้มันไปทั้งโลกเนี่ยทำได้แต่คราวนี้ จากดูจากทิศทางโลกเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะควบคุมมันได้ดีหรือเปล่านะครับ
อืม
เพราะว่าคนมนุษย์นี่ในโลกมีจำนวนไม่น้อยเนี่ยในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเอาขี้ค้างคาวเนี่ยนะครับมาทำเป็นปุ๋ยครับ
อ๋อ
บ้านเราก็มีนะครับเช่นเอาขี้ค้างคาวมาผสมต้นไม้มาปลูกต้นไม้เพราะว่ามันโตเร็วดีมาก
ครับ ครับ
ทาง WHO ก็บอกว่าไอการสัมผัสกับมูลของสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งไอตัวค้างคาวแม่ไก่เนี่ยซึ่งมันอยู่ในลูกอินทผลัมด้วยนะครับผลไม้ต่างๆในบ้านเราด้วยเนี่ยถ้ามันไปสัมผัสกับไอ้ผลไม้เหล่านี้แล้วคนกินเข้าไปเนี่ย
ครับ อ๋อ
โอกาสจะเป็นโรคนี้ก็มีนะครับตอนนี้มันก็ยังไม่ไปไกลยังควบคุมได้แต่ว่าถ้าหากไอ้
ครับ
สถานการณ์ของโลกเนี่ยมันเลวร้ายลงกระทั่งไอ้วงจรของมันเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับไอ้ไวรัสที่อยู่ในตัวค้างคาวแม่ไก่เนี่ย มันกลายพันธุ์ไปแล้วมันโดดเข้ามาอยู่ในตัวคนนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้ ติดต่อกันระหว่างคนได้ละ
อื
นะครับ
มครับ
จากสัตว์ไปสู่คนมันไม่ใช่ระหว่างสัตว์ต่อสัตว์อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้โรคตัวนี้ก็ร้ายแรงนะครับก็มีคนตายนะครับรักษา ก็ตายเกิดตายเยอะนะครับ แต่ว่าขณะนี้ก็มีความพยายามที่จะ ผลิตวัคซีนนะครับมาปราบนะครับในขณะนี้อันนี้ก็เป็น ผลพวงจากอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีไอ้ตัว เชื้อโรคอื่นนะครับที่ เป็นโรคไข้เหลืองนะครับที่อยู่ในแอฟริกาเนี่ยก็มีอาจจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
โรคลาซาที่มันเป็น เกี่ยวกับ พันธุ์ที่มาจากหนูนะครับที่มาจากผลิตภัณฑ์ขมูลของหนูเนี่ยที่มันติดต่อมาจากถึงคนได้นะครับ ก็เป็น ที่ที่ WHO เนี่ยในรายงานนะครับที่ไปโยงกับ WEF เนี่ยเขาบอกว่า ในปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เสี่ยงที่สุดที่เขาคิดนี่ก็คือเรื่องของพวก อากาศที่มันร้ายแรงเนี่ยนะครับ
ครับ
3-4 ตัวที่บอกนะครับ แล้วก็มันจะส่งผลที่กระทบอย่างมากที่สุดในกับมนุษย์เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ อากาศโลกร้อนเนี่ยถ้าหากไม่พยายามควบคุมให้มันอยู่ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอุณหภูมิของโลกก็จะสูงขึ้นนะครับเมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้นเนี่ย อุณหภูมิในทะเลก็จะสูงขึ้นนะครับอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า ลักษณะของภูมิอากาศที่มันเคยอยู่เนี่ยมันก็ไม่ไปอยู่อย่างระบบเก่านะครับเพราะฉะนั้นไต้ฝุ่น ฝนรุนแรงนะครับหรืออากาศแรงรุนแรงที่มันไปสุดๆเนี่ยมันก็จะเกิดไปสลับไปสลับมาเนี่ยแล้วมันก็จะไม่เกิด มันก็จะไม่แก้ไขไปตราบใดที่คนในโลกเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะควบคุมการบริโภคนะครับให้มันน้อยลง ให้ใช้ทรัพยากรของโลกน้อยลงใช้การ รีไซเคิลนะครับอย่างที่บอกนะครับ BCG เนี่ยก็มี
ครับ
Circular Economy นะครับ Green Economy แล้วก็ Bio Economy เนี่ย อันนี้ก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่คนทั้งโลกเนี่ยพยายามที่จะทำให้โลกเราเนี่ย อยู่อย่างยั่งยืนนะครับดังที่มีเป้าหมายของสหประชาชาติเนี่ยที่
ครับ
2030 เนี่ยต้องการให้ 17 ตัวของที่เรียกว่า SDG เนี่ยนะครับ Sustainable Development Goal เนี่ยคือยั่งยืนของโลกเราเนี่ยให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับในปี 2030 ซึ่งหัวใจสำคัญหนึ่งก็คืออากาศที่แปรปรวนแล้วก็การใช้ทรัพยากรของมนุษย์เนี่ยนะครับ
ครับ
การใช้สิ่งแวดล้อมของมนุษย์ที่ไปทำลายและทำให้เกิดปัญหาของการขาดดุลยภาพ
อืม
แล้วมันก็เป็นปัญหาต่อโลกเราตามมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณจากธรรมชาติถึงมนุษย์นะครับที่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ไม่ คือทำใช้อย่างสิ้นเปลืองมากมายจนกระทั่งธรรมชาติเสียสมดุล ก็เลยส่งสัญญาณแจ้งเตือนผ่านทางโรคต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
โอ้อันตรายนะอาจารย์ฮะ
ครับครับคราวนี้คำถามก็คือว่าพอโควิดจบไปแล้วเนี่ยนะครับช้างเหล่านี้จะกลับไปอยู่ใน
ครับ
การท่องเที่ยวแบบเก่าไหม นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่ามันมีกลุ่มของพวก NGO ต่างประเทศเนี่ยที่ ต่อต้านการเอาช้างมาใช้ในงาน ท่องเที่ยวนะครับเช่นเอามาเตะฟุตบอลเอามาระบายเขียนภาพนะครับเอามาลากเอามาให้คนขี่ต่างๆเขาบอกว่าช้างควรจะอยู่ในป่าไม่ควรจะมาทารุณนะครับแล้วก็มีตะขอด้วยแล้วก็มีโซ่ล่ามด้วยก็เห็นภาพเขาก็บอกว่าช้างเนี่ยมันถูกทารุณนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อไม่ให้ช้างเนี่ยมาเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าหลังโควิดนี้ก็คงจะมีแรงต่อต้านแต่ว่าถ้าช้างเนี่ยไม่กลายเป็นการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าคง ปางช้างทั้งหลายคงพังกันพินาศนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีผลต่อช้างเราในระยะยาวด้วยจำนวนช้างที่หายลงไปนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ช้างพวกเหล่านี้แต่เดิมก็เป็นช้างที่ทำงานในป่านะครับ
ครับ
ป่าลากไม้ลงมาในน้ำหรือขึ้นรถยนต์เนี่ยคราวนี้มันไม่มีไม้ให้ตัดแล้วนะครับ
อืม
ในลักษณะเดิมเนี่ยเพราะฉะนั้นช้างก็ไม่มีงานทำ
ครับ
คุณจำได้ไหมสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับช้างมาเดินอยู่ในกรุงเทพเยอะเลย
โอ้ตอนนั้นเยอะจึงจนกระทั่งผู้ว่ากทม
โอ้เยอะมากเลย ใช่ครับ
ต้องออกกฎต้องห้ามถึงได้หายไปจากกรุงเทพ
ครับ คือที่มันหายไปส่วนหนึ่งก็เพราะว่านักท่องเที่ยวมาครับมันคือนักท่องเที่ยวมาเยอะมันก็เลยกลับไปสนองนักท่องเที่ยวในต่างจังหวัดนึงก็เลยไม่มีในกรุงเทพนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ เรื่องของต่อต้านอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของลิงนะครับเขากันต่อต้านเรื่องลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการทารุณลิงนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับสวนสัตว์นี่เขาก็ต่อต้านนะครับเรื่องของปลาโลมาที่จะมาอยู่ในสระน้ำแล้วก็มาว่ายเล่นละครอะไรต่างๆรวมถึงละครลิงด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราจะไล่กันอย่างนี้จริงๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องไล่ไปถึงฝรั่งนะที่เอาม้ามาทารุณเนี่ยนะครับ
ครับ
เอาม้ามาแต่งตัว เป็นทหารนะครับเดินแล้วเอาเชือกไปร้อยในจมูกม้านะครับ
อืมครับ
ก็แถมจับม้ามาขี่ด้วยเป็นแบบโอลิมปิกขี่ข้ามรั้วต่างๆมันก็เป็นการทารุณสัตว์เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่าไอ้การจะมาจับผิดช้างหรือจับผิด ลิงขึ้นต้นไม้เนี่ยลิงขึ้นต้นไม้มันมีไม่กี่ต้นหรอกครับอินโดนีเซียนะครับเป็น
อืม
เยอะเลยเป็นพันๆเป็นหมื่นๆตัวนะครับที่ทำแบบเราเนี่ย
อืมครับ
แต่ของเราเนี่ยมีน้อยเพราะฉะนั้นผมว่า บางทีถ้าเราไม่ต่อสู้ที่ความ จริงให้เขาเห็นเนี่ยนะครับก็โดนพวก NGO เนี่ยต่อต้านเรื่องการส่งมะพร้าวออกไปเรื่องส่งกะทิออกไปนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไปเอาเป็นข่าวแบบนี้มันก็ไม่เป็นมงคลต่อสินค้าไทยที่ออกไปนะครับ
ก็
ผมว่าถ้าจะลงไปละเอียดแบบนั้นเนี่ยมันคงจะยุ่งไปไกลกันทีเดียวนะครับ
อืม ก็ต่างประเทศไม่ยิ่งหนักกว่าเราเหรอครับท่านอาจารย์ที่เขาเอาสุนัขมา
ใช่ครับ
ร้อยร้อยแล้วก็ลากรถโอ้โหดูแล้วเนี่ยดูจากละครเนี่ยโอ้โหทำไมมันทารุณกรรมอย่างนี้ในสายตาของคนรักสัตว์อะนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็เป็นจูงคนตาบอดด้วยแทนที่มันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างธรรมดาก็ต้องมานอนเฝ้านะครับถ้าจะพูดไปตามจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปไกลขนาดนั้นแต่ว่าเราคงเห็นว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับให้กับคนนะครับแล้วก็
อืม อืม ครับ ครับ
บางทีมันก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมอย่างไอ้ลากเลื่อนใน อย่างในพระอย่างขั้วโลกเหนืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลากกันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ของมันมันต้องไปทำอย่างนั้นนะครับไอ้ช้างก็เช่นเดียวกันเนี่ยมันก็
ครับ ครับ อืม
ตราบใดที่ดูแลมันอย่างรักใคร่ไม่ใช่ทารุณโหดร้ายนะครับซึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทารุณสัตว์ กับสัตว์ที่ใช้งานของเรานะเพราะว่า สัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่ใช้งานถ้าคุณไปทารุณกับเขาไอ้ผลไอ้แรงเขาก็ไม่อยากทำงานให้กับเรานะครับมันก็มีโอกาสมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
คือถ้ามันเป็นวิถีเนี่ยก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวนะผมตอนเด็กๆพ่อเป็นชาวนาแล้วก็เวลาหน้าดำนาเนี่ยต่างในยุคนู้นเมื่อประมาณ40-50
ใช่ครับ
ปีที่แล้วก็ต้องใช้ทั้งวัวทั้งควายเนี่ยมาลากไถลากคลาด
ครับ ครับ
นะก็จะต้องดูแลอาบน้ำกลางค่ำกลางคืนก็ต้องสุมไฟไล่อะไร
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
คือไม่ได้อยู่กันแบบโอเอามาใช้งานแล้วไม่ได้ดูแล
ใช่พึ่งพากันใช่ไหมฮะ
ฮะ
มันต้องพึ่งพากันเพราะเราต้องใช้ประโยชน์จากเขาใช่ไหมครับในความรักก็ต้องมีอยู่แล้วผมว่าแต่ว่า
ครับฮะ อืม
บางทีคนต่างประเทศเขาก็ไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้นะเพราะว่าเขา
อืม
วัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหมือนกันนะครับผมว่า
ครับฮะฮะ ก็เอาเป็นว่าในเรื่องของ สัตว์แต่ละชนิดโดยเฉพาะสัตว์ที่ใช้งานก็ถือว่าเป็นวิถีที่อยู่ร่วมกัน
ครับ
แต่พอวกมาถึงเรื่องช้างเนี่ยแหมมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมามีอะไรที่ค่อนข้างจะยาวนาน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะแต่พอมาถึงวันนี้พอมาเจอโควิดเข้าไปอย่างนี้โอ้จาก 3,800 ตัวซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ตัวไม่รู้นะครับ
จะเหลืออยู่แล้วก็จะต้องกลับมาเป็นแบบเดิมได้อีกหรือเปล่าหรือจะต้องใช้เวลาอีกนานขนาดไหนก็ตรงนี้ไม่มีใครบอกได้อาจารย์นะ
ใช่ครับอัตราการตายของช้างต่ำกว่า10 ปีก็สูงด้วยนะครับ
ครับ
มันเกิดมาช้างตัวนึงก็ผมจำไม่ผิดนะมันท้องประมาณปีนึงนะครับ
อืม
ปีหรือกว่าปีนึงเนี่ยแล้วออกลูกทีละตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องยากมากทีเดียวนะครับแต่ละตัวที่จะคลอดออกมาแล้วถ้าตายแต่เด็กๆนี่ก็โหน่าเสียดายมากเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับฮะ
อันนี้มันก็กลับมาสู่เรื่องของ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะครับที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่าพวกเราคงต้องช่วยกันเบาๆหน่อยมั้งผมว่านะฮะเรื่องผลักดันเหล่านี้เนี่ยเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
รายงานอันนี้เขาใส่ไว้ต้นๆเนี่ย 4-5 อย่างนี้ต้นหมดเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
ที่จะมีผลต่อโลกอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของอากาศที่รุนแรงในเรื่อง
ครับ
climate change ที่จัดการไม่ได้ดีนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ทำลาย ขึ้นมาเองนะครับ
ครับ
บางทีก็มองข้ามไปนะครับก็ต้องช่วยกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม แหมอาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้
อะไรที่รีไซเคิลได้ครับ
ผมนึกเร็วๆถึงกฎหมายร่างกฎหมายงบประมาณที่เขากำลังจะพิจารณากันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็เขาไปไล่เรียงดูก็ปรากฏว่าการจัดสรรงบประมาณแล้วก็ไปลำดับ1 2 3มาเนี่ยงบที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะถูกตัดมากที่สุดเกือบ 40% นะอาจารย์นะก็
นะฮะ นะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าทำให้เราเองก็ได้ถ้าเทียบเคียงกับสิ่งที่มันเป็นผลกระทบ
นี่ต้องดู ครับ
ที่ท่านอาจารย์พูดถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็ยังละเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรงนี้อยู่ในลำดับต้นๆสักเท่าไหร่นะฮะ
ครับ คือมันใช้เวลาไงครับเรามองไม่เห็นนะมนุษย์เรามักจะเห็นอะไรเราจะทำอะไรที่มันมีผลทันทีนะครับ
อืม ครับ
อันนี้พออะไรที่มันระยะยาวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมองมันก็เลย สูญเสียในระยะยาวแล้วก็ไม่เฉพาะประเทศไทยนะผมว่าทั้งโลกมันเหมือนกันเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกัน
ครับ อื ม
ทั้งโลกเนี่ยผมว่าโหโลกมันคงจะน่าอยู่น้อยลงกว่านี้เยอะเลยนะครับ
ครับฮะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ได้รับผลกระทบ ตามวงรอบของแต่ละปีแตกต่างกันไปแต่ในแง่ของความตระหนักเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านอาจารย์ก็เลยทำให้ไม่ได้ ให้ความสนใจใยดีกับเรื่องของธรรมชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมกันสักเท่าไหร่มันไกลตัวเหรอครับอาจารย์ก็มันก็ไม่ได้ไกลตัว
ครับ ผมว่ามันการบริโภคอ่ะผมว่าเรามุ่งในเรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับบางทีเราก็ดูเรื่องการบริโภคความทดแทนความพอใจของคนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละที่มันทำลายต้องใช้ทรัพยากรเกินเหตุนะฮะทำลายธรรมชาติ ไปในทิศทางเนี้ย มันก็ทำให้ขาดดุลยภาพไปผมว่านะครับแล้วก็มันก็เป็นปัญหาขึ้นมา
อืม อืมฮะ
ถ้าโลกมันอยู่มันตั้งกี่ปีครับ 4,500 ล้านปีเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ของมันมาดีๆมีมนุษย์มาที่มันใหญ่โตเนี่ยมาประมาณสัก
<laughs>
200,000 ปีเนี่ย
โอ
ที่มาใหญ่โตจ้ริงๆเนี่ยประมาณ 50,000 ปีนั่นเองในประวัติศาสตร์ 4,500 ล้านปีของโลกเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืมแต่เอาเถอะท่านอาจารย์อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในระยะหลังก็ได้คุยกับหลายๆท่านแล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์ด้วย ก็ทำให้เราได้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่น้อยอีกเหมือนกันยกตัวอย่างเรื่องของการใช้ขยะรีไซเคิลเรื่องของถุงพลาสติกเรื่องอะไรทั้งหลายนี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการตื่นตัวแล้วก็ตระหนักแล้วก็เริ่มที่จะสังวรกันมากขึ้น
ครับ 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 ครับผมว่าถุงพลาสติกนี่ดีนะเพราะว่าโอ้โหเมื่อก่อนวันละเป็นปีละเป็นพันๆล้านถุงเลยนะมันลอยลงในทะเลนะครับแล้วมันติดปลากินเข้าไปก็ตายแล้วมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมมันอีกหลายปีกว่าจะมันจะสลายได้เนี่ยผมว่าเราแก้ไปได้หลายหลายพันล้านใบต่อปีนะครับ
ครับ ครับฮะ ก็เอาเป็นว่านี่คือก็ได้เริ่มต้นไปบ้างเหมือนกันทั้งถุงพลาสติกทั้งเรื่องโฟมเรื่องอะไรก็มีการรณรงค์
ครับครับ
ก็ถือว่ามาถูกทางเพียงแต่ว่าจุดสำคัญใหญ่อื่นๆที่มันทำให้ผลกระทบมากมายจนกระทั่งเกิดภาวะโลกร้อนนั้นเนี่ยแม้อธิบายเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นภาพแต่หลายปีที่ผ่านมาเราก็เจอทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่กรุงเทพแต่ปีนี้โชคดีที่กรุงเทพไม่ได้ปกคลุมด้วยฝุ่นจิ๋วนานจนเกินไป
ครับ ครับ ครับครับ
เอาละครับถ้าอาจารย์จะเพิ่มเติมอะไรอีกเล็กน้อยไหมครับเกี่ยวกับ
ครับ ผมว่าบางทีมันอยู่ใกล้ตัวนะครับเรื่องแก้ปัญหาเนี่ยแล้วก็มันอยู่ที่ทำอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากนะถ้าแต่ละคน นะครับพยายามรีไซเคิลอะไรให้มากแล้วก็ ทรัพยากรให้มากนะครับแล้วก็บริโภคน้อยลงสักนิดนึง
ครับ อืม
แล้วก็ จัดการเกี่ยวกับขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องความต้องการของตัวเองให้มันลดน้อยลงไปบ้างเนี่ยผมว่านิดเดียวเองมันก็ช่วยได้เยอะคนในโลกตั้ง 7,000 ล้านคนนะครับ
ครับและ
แค่ถุงกระดาษเนี่ยเมื่อก่อนวันนึงแล้วก็คนกรุงเทพนั้นประมาณ8ใบต่อวันนะครับที่เขาสำรวจเนี่ย
อืมครับ
กรุงเทพอย่างเดียวก็80ล้านใบแล้วนะครับ
ครับ
เฉพาะวันเดียวนะครับ80ล้านใบตอนนี้มันหายไปแล้ว80ล้านใบ
ครับฮะถ้าอาจารย์อาจจะเป็นแต่ละยุคที่มันมีเยอะแล้วก็เลยใช้แต่ต่อมาพอทรัพยากรตรงนั้นมันสูญหายมันสิ้นเปลืองมันหมดไปก็เลยกลับเข้าสู่อีกยุคหนึ่ง
ครับ
ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยในถุงกระดาษโชคดีโอ้โหเยอะมากท่านอาจารย์ฮะแต่เขาบอกว่านี่มันใช้ทำให้ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรต่อไม่ได้ต้นไม้ถูกเอามาใช้
ครับใช่ครับ อืม อืม
ก็เลยเอาพลาสติกแทนสิครับที่อาจารย์ทีนี้นะครับยุ่งกันไปใหญ่
ครับ เพราะถ้าเราไม่ใช้ถุงพลาสติกที่หายไปเราก็ไม่ก็เดือดร้อนมากเกินไปนะคือผมก็เดือดร้อนนะเพราะว่าผมจะแบกผมต้องใส่ลัง
อืม
บางทีก็ไม่ได้เอาของไปต้องแบกใส่ลังเดินเอาแล้วผมก็ยอมจ่ายนะในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีนะเราอยากจะช่วยโลกก็ต้องช่วยกันแบกหน่อยนะครับ
ครับ <laughs> ครับครับ
มันก็ไม่สะดวกนะแต่ว่ามันก็เราก็ภาคภูมิใจน้อยๆนะที่เราไม่ได้มีส่วนทำให้มันทำลายโลกเพราะมันเลวร้ายกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ
อืม ครับ ครับ ก็ถุงผ้านี่แหละดีที่สุดผมใช้ถุงผ้าครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใส่ทั้งเอกสารใส่สารพัดอย่างอยู่ในถุงใบใหญ่ๆนะฮะ
ครับ มันก็ปิติครับปิติเหมือนกับทำทานหรือว่าทำบุญเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าแบกถุงพลาสติกคิดอย่างนี้แล้วก็สบายใจนะครับอย่าแบกไอ้ลังกระดาษต่อไปครับ
ครับ ครับเอาละครับก็ต้องอยู่กับธรรมชาติและก็สร้างสมดุลให้เกิดขึ้นถ้าไม่อย่างนั้นเชื้อโรคต่างๆที่ว่าหายไปแล้วหรือที่ยังไม่มาก็จะมาและก็จะทำให้เป็นปัญหากับมนุษย์ร่วมกันขอบพระคุณครับท่านอาจารย์วรากรคืนนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณมนตรีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ